สวัสดีค่ะ ชื่อซาร่า พงศ์บัณณค่ะ ปัจจุบันทำบริษัทชื่อว่าซาร่าเวิลด์ค่ะ เป็นบริษัทสร้าง branding ให้กับเจ้าของธุรกิจและ CEO ค่ะ เราทำหลายอย่างมานะคะ มันก็สำเร็จ แต่ว่าข้างในเราอะมันกลับไม่ได้เติมเต็ม เพราะว่าเราพยายามแสวงหาความสำเร็จในหลายอย่าง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา success เราทำได้ แต่หลังจากนั้นนะความรู้สึกแค่มันรู้สึกดีรู้สึกแค่ชั่วคราวอะแป๊บหนึ่งมันก็หายไป เราก็ต้องแสวงหาความสำเร็จอื่นๆ มาเติมเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดี แต่มันก็ไม่เต็มสักทีอะแต่ข่าวดีที่ซาร่าได้พบ ได้ทำให้ซาร่าได้พบสันติสุข ความสุขที่แท้จริงภายในค่ะ และความสุขเนี้ยมันไม่มีอะไรที่สามารถซื้อได้ด้วย เป็นความสุขที่คุณไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ เพราะมันเป็นความสุขที่ลึกลึกเกินกว่าที่สมองมนุษย์จะเข้าใจอะซึ่งซาร่าไม่ต้องเสาะแสวงหาในความสำเร็จเงินชื่อเสียงอีกต่อไปค่ะ เพราะได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ